ไม่ให้ มานานไหม
เราเราไม่ออกบอก
ได้เขียนข่าวว่าเป็นผู้ชายนะคะเราเป็นทอมไหม
ผู้ใดเขียน
ในข่าวตอนออกมือ
เข้ามาครับเข้ามาครับเชิญเข้ามาเลยครับญาติ
นะและปากก็จะให้ความเป็นธรรมนะเพราะผมก็ไม่รู้ตรง
แดง
ของพี่มาให้ลงเที่ยง อยู่ไหม
ตอนขึ้นมาทำไม
ไป
ใช่ครับไดมอนด์ครับ
แล้วไอ้รถยนต์กระบะนี่
ไม่รู้ว่าคู่กรณีเป็นใครค่ะ
อ๋อครับครับ ของทางนี้เดี๋ยวขอดูรายละเอียดนิดนึงเนาะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้มี ยี่สิบสามมกราอ๋อ มาอยู่โรงพยาบาลสองสองวันใช่ไหม ไม่ใช่หน้ายาย
คำสั่งยาย
ญาติเขาจะได้สบายใจครับ
เหตุเหตุการณ์คุณแม่ก็อยู่กรุงเทพทีนี้ ประมาณห้าทุ่มกว่าพี่สาวโทรมาบอกว่าน้อง ถูกรถชนค่ะ แล้วทีนี้ก็นึกว่าน้องไม่เป็นอะไรเห็นใน ในคลิป แล้วทีนี้ ก็นึกว่าน้องจะไม่เป็นอะไรเห็นแต่บอกว่า ไอ้กู้ชีพกู้ภัยพาไปส่งโรงพยาบาลแล้วทีนี้ คุณหมอก็ได้ทำการน้องเข้าไปในห้องผ่าตัดแต่ไม่สามารถยื้อชีวิตได้
เหตุเกิดที่ไหนครับ
เหตุเกิดที่หน้าสะพานหน้าตลาดทุ่ง
ทุ่งนาทอง
ทุ่งนาทองค่ะ
อยู่เคซี
อยู่
นานนานหรือยังพี่
วันที่ยี่สิบสามค่ะ
แล้วเป็นยังไงเราเราเข้ามาโรงพักวันนี้เราต้องการอะไรแบบ
แบบมาโรงพักมา เรียกร้องความเป็นธรรมเพราะว่า เรื่องไม่คืบเลยค่ะแบบว่า
ไม่คืบหน้า
มาตอนไหนก็ไม่อยู่แล้วก็ เราก็เป็น แม่ใช่ไหมคะเราก็เกิดความสูญเสีย ครั้งยิ่งใหญ่เพราะ ก็มีลูกคนเดียวค่ะ
พอจะรู้คู่กรณีเป็นใครไหม
ก็ไม่รู้ค่ะอยากให้เขามาแสดงความรับผิดชอบค่ะ
คิดว่า
มาประมาณนี้ครั้งที่สามค่ะ แต่ไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยค่ะ เจ้าหน้าที่บอกว่ารอรอแล้ว รอตลอดเลยค่ะ
ก็เหตุมันเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกรานะครับ เวลา ห้าทุ่มกว่านะครับ จากการตรวจสอบเบื้องต้นที่พนักงานสอบสวนไปสอบที่เกิดเหตุหรืออะไร ก็พยานยืนยันก็จะจะน้อย เนื่องจากว่ามันเป็นเวลาดึกละตรงนั้นนะครับ ก็จะขาดพยานหลักฐานนิดนึงนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับทางพนักงานสอบสวนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ หลังจากเกิดเหตุก็จะนำรถมาตรวจสภาพตรงนั้น มีร่องรอยการเฉี่ยวชน แล้วก็สอบถามพยานในที่เกิดเหตุ แล้วก็จะได้ติดตามไอ้ คนชนที่หนีไปนะครับ มาดำเนินคดีต่อไปครับตรงนี้
คิดว่ายากไหมครับท่านครับ
ก็คิดว่าคดีนี้มันก็จะลำบากนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีพยานในที่เกิดเหตุ ซึ่งเราต้องไป ไล่จากกล้องใกล้บริเวณที่เกิดเหตุ แล้วก็ พยานที่ขับรถผ่านไปมาไม่รู้ว่าวันเกิดเหตุจะ มีหรือเปล่าตรงนี้นะครับ ก็จะพยายามเต็มที่นะครับ
อยากจะฝากอะไรถึงผู้ที่ขับรถแล้วหนีบ้างครับ
ก็ฝากถึงคนที่ขับรถแล้วหนีกรณีนี้นะเหตุเกิดนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมาพบพนักงานสอบสวนนะครับ เพราะว่าทุกๆคนมันความประมาทนะฮะ ใครก็ไม่อยากให้เกิด แต่ว่าตรงนี้นะครับ เขาเสียหายเยอะทั้งเสียทั้งชีวิตเสียทั้งอะไร เราก็ต้องมา รับผิดชอบตรงนี้ด้วยนะครับ